สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ภาคเหนือมีอากาศร้อนกับมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ โดยอุณหภูมิสูงสุดตะวานี่วัดได้ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ และแต่ว่านี่ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ และแต่ว่านี่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรายงานจากสถานีอุตุนิยมวิทยาพิษณุโลก เกี่ยวกับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ในช่วงเวลาประมาณบ่ายสอง ซึ่งเกิดฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงในพื้นที่ ตำบลดอนทอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกครับ ทำให้อาคารในกาดไทยเจริญ กาดค้าส่งผลไม้ถล่มลงมา ทำให้เกิดความเสียหายครับผม และในเวลาประมาณ สี่โมงเย็น สถานีอุตุนิยมวิทยาแม่ฮ่องสอน ก็ได้รายงานผลกระทบจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงในพื้นที่ อำเภอปางมะผ้า โดยมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือนครับ ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกับคุณถาปนาจันกัน ส่วนพยากรณ์อากาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ผ่านรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือของ เอ็น บี ที North กันนะครับ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในส่วนของสภาพอากาศวันนี้นะครับเช้านี้เองก็มีฝนตกเป็นบางพื้นที่นะครับเนื่องมาจากลักษณะของลูกศรที่หันก็คือลักษณะของลมนะครับลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็ยังคงพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมในส่วนของบริเวณประเทศไทยของเรารวมถึงภาคเหนือนะครับประกอบกับมีลักษณะตัว แอล ที่เราหันอยู่ก็ยังคงปกคลุมอยู่นะครับก็ทำให้บางพื้นที่ของภาคเหนือของเราก็ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดได้อยู่นะครับโดยเฉพาะทางซีกตะวันตกแม่ฮ่องสอนตากนะครับมีอากาศที่ร้อนจัดในตอนกลางวันได้อยู่นะครับในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมเจ้านี้นะครับภาคเหนือของเราก็เมฆบางๆปกคลุมก็ค่อนข้างทั่วนะครับแล้วก็จะเห็นกลุ่มเมฆฝนที่ชัดเจนหน่อยนะครับแถวๆรอยต่อระหว่างลำพูนลำปางช่วงนี้นะครับแล้วก็ขอบขอบบนของเชียงรายนะครับ ในส่วนของภาพเรดาร์เจ้านี้นะครับเรดาร์ลำพูนเนี่ยก็ตรวจปะกลุ่มฝนนะครับโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดลำพูนลำปางเนี่ยฝนก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะครับแล้วก็ตกค่อนข้างแห้งอยู่เหมือนกันนะครับสีเหลืองนี่ก็ถือว่าค่อนข้างแห้งแล้วนะครับแล้วก็แถวๆบริเวณตอนล่างของแม่ฮ่องสอนตากตอนบนของตากนะครับก็มีกลุ่มๆเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับในส่วนของเรดาร์เจียงไฮ้นะครับกลุ่มฝนแถวๆเจียงไฮ้ก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับกับจังหวัดน่านนะครับก็เป็นกลุ่มเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ยังคงเป็นฝนฟ้าคะนองได้อยู่นะครับ เรดาร์ตากเจ้านี้นะครับกลุ่มฝนก็จะอยู่ทางด้านตะวันตกของ จังหวัดตากนะครับก็ยังไม่ได้เคลื่อนเข้ามาชัดเจนเตื้อเต้าใดนะครับคาดว่าช่วงบ่ายนี้เองก็ยังคงมีฝนได้อยู่นะครับ วันนี้เองนะครับจากแบบจำลองฝนรวมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับของวันนี้นะครับคาดว่าภาคเหนือของเฮานะครับก็คาดว่าจะมีฝนประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับส่วนใหญ่ก็จะกระจายค่อนข้างทั่วนะครับอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆบางแห่งนะครับ ส่วนมากนะครับก็จะเกิดช่วงบ่ายนะครับหลังเลิกงานเนี่ยฝนจะตกแล้วนะครับในส่วนของวันพุธนะครับแนวโน้มของอากาศเย็นที่เข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ฝนนะครับลดลงนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยฝนก็จะเริ่มลดลงไปแต่ว่าก็ยังคงมีเล็กๆน้อยๆได้อยู่ในช่วงบ่ายค่ำนะครับเหมือนกันนะครับอันนี้ของวันอาทิตย์นะครับ ก็ยังคงมีฝนได้อยู่นะครับเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิสูงสุดตะวันที่ผ่านมานะครับสูงสุดวัดได้ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด องศานะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็คาดว่าวันนี้เองโซนแม่ฮ่องสอนกับจังหวัดตากก็ยังคงมีอากาศที่ร้อนจัดอยู่นะครับส่วนบริเวณอื่นนะครับก็มีลักษณะอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับในตอนกลางวัน คาดหมายอุณหภูมิภาคเหนือตอนบนนะครับสูงสุดวันนี้คาดว่าอยู่ที่ สามสิบหกนะครับถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับส่วนต่ำสุดวันพุธนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบห้านะครับถึง ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างนะครับสูงสุดก็อยู่ที่ สามสิบแปดนะครับถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสครับ
สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีอากาศร้อนในตอนกลางวันก็มีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่และมีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ก็มีลมกระโชกแรงในบางแห่งก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงในระยะนี้ไว้ตัวนะครับและติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศ กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่ โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน